ไดรี่แป๊บนึง เอามาตรงนี้ไหมไล่โซ่จะได้ไม่เมื่อย
อ่ะเริ่มเลยอ่ะอยากให้พี่น้ำหวานกับพี่ต้าพูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเก่งให้เข้าที่
เก่งมากลูก
งานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
พี่หวานเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็ทุกคนที่มาร่วมงานรวมถึงผู้ชมทุกคนในวันนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นงานเปิดตัว สินค้าของ SOSIS ภายใต้แบรนด์ SOSIS นะครับก็คือ Facial Mask นะฮะ ที่ ผมแล้วก็คุณน้ำหวานนะครับรวมกับ พี่น้องผู้บริหารในทีม SOSIS ทุกคนเนี่ยเราตั้งใจที่จะ สร้างทุกอย่าง เพื่อให้ มันเกิดงานงานที่ทุกคนประทับใจในวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆครับที่
อืม
งานวันนี้ผ่านมาแล้วก็เป็นไปด้วยดีทุกอย่างครับ
อืมอย่างตัวพรีเซ็นเตอร์เองอะครับเป็นยังไงบ้างกับการเลือกน้องป๊ายปายมาเป็น
ครับและที่สำคัญนะครับที่สำคัญมากก็คือวันนี้เรา ดีใจมากนะครับที่ มีน้องปาย ป๊ายปายโอริโอนะครับมาเป็น brand ambassador ของเราในในครั้งนี้นะครับวันนี้ก็ถือเป็นว่าเป็นวันพิเศษ มากๆอีกวันหนึ่งของปายแล้วก็
ครับ
เรามองว่าเป็น สิ่งที่เครื่องช่วยยืนยันความสำเร็จของน้องปายนะครับว่าวันนี้ได้ก้าวขึ้นไปสู่อีกขั้นหนึ่งนะครับเปิดตัวขึ้นสู่อีกขั้นหนึ่งในวงการบันเทิงแล้วก็ในวงการแวดวง ความงามทุกอย่างนะครับก็ ต้องชื่นใจแทน พี่ๆน้องๆแฟนคลับของน้องปายทุกคนด้วยที่วันนี้ปายเขาก็สำเร็จขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ
การร่วมงานกับน้องปายเป็นยังไงบ้างครับ
พี่หวาน
การร่วมงานต้องบอกว่าทั้งน่ารักสนุกแล้วก็ตื่นเต้นตลอดเวลาตื่นเต้นนี่คือได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเพราะปกติน้ำหวานไม่เคยไลฟ์ไม่เคยอะไรแต่พอได้มาสัมผัสกับแฟนคลับของน้องปายแล้วเนี่ยก็คือแฟนคลับน่ารักมากแล้วก็น้ำหวานต้องหัดไลฟ์เป็นเพราะว่าน้องปายเป็นแฟนคลับ ก็ได้ต้องบอกว่าได้เปิดโอกาสใหม่ๆแล้วก็สิ่งใหม่ๆในในชีวิตน้ำหวานและพี่ต้าเลยก็ว่าได้
ยิ่งมาเจอวันนี้มวลมหาศาลของแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเป็นยังไงบ้าง
ใช่เยอะมากค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องปายนะคะที่วางใจมาร่วมงานกับครอบครัวเรานะคะมาร่วมงานกับน้ำหวานและเพื่อนๆคือต้องขอบคุณที่น้องมั่นใจใน product เราให้โอกาสเราแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนต้องบอกพี่ๆ เอฟ ซี ของน้องปายทุกคนที่ให้การตอบรับทั้งแบรนด์แล้วก็ครอบครัวน้ำหวานเป็นอย่างดี เหมือนเป็นน้องปายก็เป็นเหมือนอีกคนหนึ่งในครอบครัวเป็นพี่คนโตของเราทุกที่ค่ะ
ตั้งเป้ายังไงบ้างคะกับการเปิด product วันนี้
หมายถึง
อ่ะหมายถึงเป้า
อ่ะโซเชียลคอนเซ็ปต์มันคืออะไรครับผม
คือความจริงเป้าวันนี้ไม่ได้มีแต่สิ่งที่เราอยากทำก็คือหนึ่งเราก็ไม่ได้เจอกับพี่ๆสื่อมวลชนแบบเนี้ยมานานแล้ว
ค่ะ
อยากจัดงานให้เป็นงานที่ใหญ่ของปีแล้วก็อยากจัดงานเพื่อขอบคุณน้องแล้วก็แฟนคลับน้องที่เหมือนให้โอกาสเราได้ได้เหมือนร่วมงานกับน้องปาย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยค่ะที่มาในวันนี้ไม่ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วค่ะ
ใช่ ครับก็ก็ก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปโลกก็เปลี่ยนไป สังคมโซเชียลก็เปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าวันนี้ได้มาเจอพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนมารวมหน้ากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาในวันนี้
อบอุ่นเหมือนเดิม
มันรู้สึกอบอุ่นมากแล้วก็คล้ายๆกับว่าเราประทับใจที่ทุกคนยัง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 จำเราได้แล้วก็ยังให้ความสำคัญกันยังนึกถึงกันนะครับก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนมากๆครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ
อย่างผู้ใดที่จะสนใจ SOSIS เขาต้องติดตามได้ทางไหนหรือว่า อยากไปใช้ต้องทำยังไง
คือเอ่อ SOSIS กับ Candy Blink อะค่ะเป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องกันค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามใครอยากมอบหน้าสวยๆให้เราได้ดูแลนะคะก็คือติดตามเราได้ทางเพจ Candy Blink ค่ะหรือจะได้ทาง ไอ จี ส่วนตัวหรือว่าเอ่อ TikTok ของเราก็ได้
มันก็ไลฟ์ด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไลฟ์แต่ว่ายังไม่ค่อยเก่ง แฟนคลับน้องปายสอนตลอดพี่กลับกล้องแบบนี้ต้องหมุนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเวลาไลฟ์เขาส่งของขวัญให้เยอะไหมอะ
ก็ส่งของขวัญ
ปลาวาฬหรืออะไรอย่างงี้มาเลยเหรอ
พี่ดูไม่เป็นเลยค่ะของขวัญแต่ว่าเพื่อนบอกเนี่ยได้ของขวัญได้ของขวัญ
คนที่ได้เยอะมากเนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่คุณน้ำหวานนะฮะ คนนี้เลยฮะลาบูกี้
อย่างแฟนคลับน้องปายเขา support เรายังไงบ้าง
คือ support ยังไงบ้างต้องบอกว่าเอ่อตั้งแต่น้องปายไลฟ์ครั้งแรกตอนที่เปิดแบรนด์ก็แฟนคลับก็ช่วยกันซื้อไลฟ์ประมาณชั่วโมงนึงก็ประมาณล้านหกแล้วค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นพลังจากแฟนคลับเองว่าเรารู้สึกว่าเขายังแบบรักเรารักแบรนด์เรารักครอบครัวน้องปายอยู่เราก็ยิ่งต้องตอบแทนความรู้สึกเขาแล้วก็ดูแลน้องให้ดีที่สุด
อย่างนี้ถ้าพรีเซนเตอร์ทำทะลุเป้าเรามีอะไร
คือต้องบอกว่าคือรักน้องเหมือนญาติพี่เต้าเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึง
อ่า
แต่ว่าเรื่องทำงานเรื่องอะไรด้วยกันมันเหมือนผูกกันด้วยใจอะค่ะเราดูแลน้องแล้วก็อยากดูแลทั้งครอบครัวเลยรวมไปถึงแฟนคลับด้วย
อืม
อย่างไปภูเก็ตเนี่ยเดี๋ยวที่น้องปายมีโปรเจกต์ไปที่ภูเก็ตทางแบรนด์เราก็มีมีน้องน้องเลี้ยง
อ่าเรื่องนึง ได้ข่าวว่าจะมีลูกอีก
ไม่มี
ไม่มีแล้วปิดแล้วปิดแล้วหรือยังไง
ปิดแล้วค่ะปิดปิดแน่นอน
อ้าวชอบอะอยากมีน้องอยาก
มีน้อง
อยากมีน้องอามออาอยากมีน้องแล้วอ้าว
หัวเราะหัวเราะ น้องไม่ลูกโอ้โอ้จะกิน
จะกินนม
อย่าเพิ่งลูกยังยังยัง
อะยังไงคือคือคุณน้ำหวานคือปิดเลยหรือว่า
ปิดเลยค่ะปิดเลยค่ะไม่มีทางเปิดอีกแล้วค่ะ
อ่ะอันนี้คือได้คุยกับคุณสามีตกลงแล้วกับพี่ต้าแล้ว
คุยกับตัวเองเรียบร้อย
อะไรพี่ต้าว่าไงครับพี่
ก็เอ่อผมก็รู้สึกว่า
ปิดเถอะ
เอ่อเรามีลูกชายก็ได้สมหวังอย่างที่ตั้งใจครับแล้วก็คิดว่าน้องไมเคียเป็นลูกชายคนสุดท้ายสุดท้องก็ดีแล้วก็ต้องเอ่อ ต้องบอกว่าต้องขอบคุณคุณน้ำหวานที่มีลูกให้ผมทั้งสามคนแล้วก็รวมถึงลูกชายคนนี้ด้วยก็ขอบคุณมากครับ
แต่อย่างด้วยความที่อ่ะน้องออกมาแล้วน้องน่ารักอย่างเงี้ยเราอยากใจอ่อนแบบว่าผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์ของเรามันแบบ เป๊ะปังมาก
น้องน้องก็มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะไลฟ์ไปสามขายหมดเลย
เออ
ขอบคุณครับ
จริงๆที่อันนี้คือตั้งใจจะมีสามคนหรือว่าจริงๆแล้วก่อนหน้าเนี้ย
ตอนแรกตั้งใจจะมีคนเดียวค่ะแล้วก็แล้วก็โผล่มาน้องมาโต้มาครั้งที่แล้วตอนน้องมาโต้ก็บอกพี่ๆทุกคนว่าไม่มีอีกแล้ว มาอีกคนนึง
นะฮะ
อันนี้ปิด
และนี้พอปิดก็คือโทษทีครับต้องทำหมันไหมหรือว่า
ใช่ค่ะต้องมีคุณหมอดูแลแต่ว่าพี่ต้ายังไม่สะดวกไป
<laughs>
แต่ก็เดี๋ยวเขาจะไปในเร็วๆนี้
อ๋อก็คือพี่ต้าเสียสละ
ใช่พี่ต้าเสียสละ
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอง
จะไม่ยอมใจอ่อนใช่ไหมคะคุณแม่ไม่ใจอ่อน
คือต้องบอกว่าเมื่อก่อนเรามีน้องไมกี้เนี่ยค่ะเพราะว่าคือเมื่อก่อนฉายแสงมันไม่มีลูกแล้ว
อืม
ตอนนี้แสงสนิทพอพอครั้งนี้เราก็จะต้องเลยคุณหมอบอกไม่สามารถมีได้แล้วคือลูก
อืม
น่าจะครั้งหน้าน่าจะ
อืม
อ๋อมันมีผลต่อระบบข้างในของเราแล้วตอนนี้อยู่ในกระบวนการรักษายังไงบ้าง
คือค่ะก็ก็ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลนะคะก็ดูแลอยู่ค่ะดูแลแล้วก็ไปตรวจแล้วค่ะว่าถ้าเราขาดเราจะกินเยอะไม่ได้
อ๋อ
ก็ของของเลือด
แสดงว่าถ้ามีคนอาจจะมีความเสี่ยง อืมอ่ะแล้วอย่าง
เดี๋ยวน้องคนเล็กเขาแฟน
เป็นไงบ้าง
ก็แบบเอ็นดูหนักมาก
เออเขามีแฟนคลับแล้วเนี่ยดู อ่ารู้อ่ะรู้ด้วยรู้ด้วย
เรียกว่าโดยที่เอ่อเราเองไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ ตอนนี้เอ่อก็มีเอ่อแฟนคลับของลาบูกี้แล้วก็
เป็นน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันเราคือพี่กับพี่ปลายปลายอ่ะ
เอ่อ กับพี่ปายปายนะครับก็ <laughs> ก็ได้น้องปายมาเอ่อช่วยช่วยดันลาบูกี้ <laughs> ได้ด้วยนะก็ต้องเอ่อลาบูกี้ก็ก็เอ่อเข้าไปอยู่ในใจของพี่ๆแฟนคลับทุกคนเรียบร้อยแล้ว เราก็เอ่อ ก็ก็ดีใจอะครับที่ ที่เอ่อมีแฟนๆทุกคนพี่ๆน้องๆเอ็นดูไมกี้ของเราครับ
อย่างการเลี้ยงดูเป็นยังไงบ้าง
น้องดูกี้น่าจะเป็นลูกคนที่สามค่ะเลี้ยงง่ายมากถึงเวลาก็เข้าเต้าตอนนี้เริ่มกินข้าวแล้วเขาก็กินเยอะให้ขนมก็จะไม่ร้องค่ะตามพี่ๆทางโซเชียลช่วยกันเลี้ยงทุกคนค่ะน้องหิวแล้วน้องหิวป้อนอะไรคือทุกคนจะช่วยกันดูแล
อย่างพี่ๆเลี้ยงช่วยเลี้ยงยังไงบ้างครับ
พี่สาวจะแกล้งน้องว่าพอ แต่ตอนนี้น้องก็เริ่มแกล้งคนได้แล้ว
ครับ
แสดงว่านี่คือตัวจี๊ดในบ้านเลย
<laughs> ใช่ฮะก็
จะมีพี่โกะอ่ะพี่โกะเดี๋ยวก็จะรักน้องเดี๋ยวก็จะหยุดกันแบบ
อ่า
ตอนนี้สิบเดือน
สมใจไหมในสิ่งที่เรารอคอยมาแล้วแบบ
จากหนึ่งคนตอนนี้มา สามแล้ว
ค่ะอีกนิดนึงก็จะให้นมก็อยากได้แล้วค่ะ
จริงนะ
ก็คือพี่น้ำหวานเหนื่อยแล้ว
เด็กนะ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่น้ำหวานฝากผลิตภัณฑ์โซซิสว่าอะไรยังไงบ้าง
คือผลิตภัณฑ์โซซิสนะคะก็เป็นมาสเป็น ที่ดูแลผิวหน้าค่ะ คือน้ำหวานไม่อยากพูดเยอะค่ะ อยากให้พี่ๆทุกคนได้ลองใช้ค่ะ ลองใช้แล้วน้ำหวานมั่นใจว่าใช้ต่อแล้วก็ติดใจแน่นอนค่ะ ถ้ามั่นใจในผิวหน้าเราสองคนก็ต้องให้ SOSIS ดูแลนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อินเสิร์ตตรงกลางครับผม
ตรงตรงตรงกลาง
พี่น้ำหวานพี่ต้าครับผมขออนุญาต
ครับขอบคุณ